สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Click Club ครับผมคลับคูลของชาว AF ครับวันนี้นะครับผมมีนัดกับนายนัทอีกแล้วนะครับ AF4 ของเรานั่นเองนะครับผมเมื่อคราวที่แล้วตุ้ยพาเขาไปร้องเพลงคาราโอเกะมาใช่ไหมแต่วันนี้ตุ้ยจะพานัทมาตีกบเลยตีกอล์ฟสินี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเขียวกระจีเลยจะรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวได้ดูกันแน่นะฮะตอนนี้เราไปชมตัวอย่างรายการวันนี้กันก่อนเลยดีกว่า เป็นไงล่ะน่าดูใช่ไหมล่ะครับตัวอย่างรายการวันนี้นะครับผมและแถมยังมีข่าวสารต่างๆ นานามากมายนะครับที่จะเอามาให้ฟังให้รู้กันวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต A-Time AF ที่ผ่านไปแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ต True AF4 นะครับและล่าสุดนะครับอัปเดตสุดๆเป็นคอนเสิร์ต Pepsi AF Move เต็ม Max นั่นเองอยากจะรู้แล้วใช่ไหมยังครับยังไม่ให้รู้ครับผมขออุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวได้ดูแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้อยากให้ไปฟังเพลงเพราะๆนะครับขอบอกว่าเพลงนี้กำลังแรงเลยทีเดียวกับเพลงระยะปลอดภัยนะครับหน้า7หลัง7นั่นเองของนายว่านนะฮะไปดูเลยดีกว่าแรงจริงๆนะครับ
โอ
โอ้ย
้ ย
โดนครับโดนหัวผมเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ เอามา
อ่า
แม่ นั่งรอหวดไปหลายวงอยู่นะเมื่อกี้ฮะ
เยอะครับเยอะครับ
ก่อนเลยสวัสดีนัดก่อนเลยนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะทักทายพี่ๆเพื่อนๆชาวคลิกคลับนะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Click Club นะครับคลับคูๆของชาว
เย้
AF
โอ้โหเป็นไงบ้างนัดวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วเป็นอีกครั้งหนึ่ง
อีกแล้วนะครับ
เมื่อคราวที่แล้วเราไปร้องเพลงคาราโอเกะใช่ไหม
ใช่ใช่
วันนี้เรามาตีกบกันเลย
ตีกอล์ฟ
<laughs> เล่นไปแล้วรอบนึงตอนหาเขามาวันนี้นัดไม่ได้มาเปล่าด้วยใช่ไหมนัดมีข่าวสารต่างๆนานามากมายใช่ไหม
<laughs> แน่นอนครับ ไม่ครั้งจะธรรมดาได้ไงถูกไหมนั่นก็ต้องมีข่าวสารมาเต็มเลยครับแต่ต้อง
ถูกต้อง โอ้โห แต่ก่อนอื่นที่จะบอกไปใช่ไหมนัดผมขอถามเรื่องนี้ก่อนเลยผมเคืองมากผมไม่ได้ไปเที่ยวกับคุณคุณไปจีนมาใช่ไหม
ว่า ใช่แล้ว
โอ้โหเป็นไงสนุกไหม
ปักกิ่งครับปักกิ่งโอ้โหสนุกมากเลยครับไปกัน300คนเลยนะครับโอ้โหที่ประทับใจที่สุดต้องเรียกว่า ต้องเคยเจอมาแล้วดิช่วงที่เขาแบบแสดงให้เราดูอ่ะเราแฟนคลับเราก็ทำเรา
อือฮึ อ่า อ่าฮะอ๋อ
น้ำตาซึมน้ำตาไหลกัน
จะเป็นวันสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ หลังจากมินิคอนเสิร์ตนะครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าถ่ายรูปกันไปถมที่เลยว่างั้นเถอะ
โอ้โหวันละเป็นร้อยหลายหลายร้อยเลยครับ
ใช่ไหม แล้วผมได้ข่าวว่าไอสถานที่ที่ไปท่องเที่ยวนี่คือต้องเดินกันขาลากเลยใช่ไหมฮะ
ก็เหนื่อยอยู่นะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่เป็นอะไรฮะ
<laughs> ก็มีกำแพงเมืองจีนพระราชวังต้องห้าม
อืม อืม
มี โอ้โหอีกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรต่างๆนานานะครับ
ไอ้พระราชวังต้องห้ามเนี่ยแล้วคุณเข้ากันได้ไงฮะเพราะมันต้องห้าม
โอ้ก็
เข้า เล่นทำไมเพื่ออะไร
เรา AF เราพิเศษอยู่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> นั่นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าจะเป็นสิ่งที่จดจำกันไปตลอดเลยนะครับสำหรับแฟนคลับที่ชื่นชอบใน AF4 นะครับมีวันนั้นผมเดินเฉียดกับแฟนคลับ AF4 มาเขาถามมาว่าจะมีอย่างนี้อีกไหมเพราะว่าดีเขาพลาดไม่ได้ไปจีนกับนัท
โอ้ยกิจกรรมใกล้ชิดเนี่ยมีแน่นอนนะครับ
นะฮะ
เห็นคลับอันนั้นไหมแซนซีแอนมี
อ๋อที่ไปทะเลไปถ่ายที่ทะเล
ใช่นะครับ
ต้นจะขับ MTV ATV
ATV <laughs> ใช่
แล้วก็
แล้วก็มิวสิก
มิวสิกนี่เล่นพาราตูดเลย
พาราซูต
<laughs> ชุด
<laughs> มาแล้วที่สำคัญ ตีครับ ถอดเสื้อเล่นฟุตบอล โอ
โอ้โห
้
มานั่งเขี่ยวหัวนมตีเลยมาตึ๊ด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 
ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวติดเลทเดี๋ยวติดเลท
บ้า อย่างนี้ก็แปลว่าไม่ว่าศิลปิน AF4 จะทำอะไรถึงแฟนคลับจะต้องได้ร่วมทำกับศิลปินแน่นอน
ใช่ไปร่วมสนุกกันริมทะเลเลยนะครับบรรยากาศสบายๆรับรองว่าจะต้องใกล้ชิดแล้วก็ต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ
โอ้นี่อย่างนี้แปลว่าเขาเรียกว่าไม่ขาดตอนนะฮะผมได้ไปสนุกที่ประเทศจีนกับ AF4 แล้วกลับมายังได้มามันกับแซนซีแอนมีครั้งนี้แน่นอนนะครับ
อ่า
นี่นัดรู้จักเพลงนี้ไหมระยะปลอดภัย
โอ้โหไม่รู้จักได้ไง
ของว่านนะขอบอกว่าดังมากนี่ผมโหลดมาอยู่ในมือถือผมเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวนัดฟัง ฝนตก
รถ
รถจะช่วยฉันโอ้ย
ช่วยฉัน มีมือเปล่าไว้
ดังมาก วันนั้นทำไมดังรู้ไหม
ให้จับ ทำไมอ่ะ
บ้านผมเปิดดังลั่นไปถึงหน้าปากซอยอีกบ้านหนึ่งผมมีคำการันตีนะครับจากเหล่าดีเจคลื่นวิทยุต่างๆนานามากมายนะฮะเขาบอกว่ามันดังจริงๆนะครับเพราะว่าพี่ๆดีเจเขาเปิดกันกระหน่ำนะครับอยากรู้ว่ามันจริงแค่ไหนนะครับไปฟังจากเหล่าดีเจเหล่านี้เลยแล้วกันนะครับ ดังจริงนะเนี่ยพอดีโทรศัพท์เปิดดังได้แค่นี้